สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวติ๊กห้วยแก้วคนเดิมครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆมาดู ทุ่งนาครับพี่น้อง ทุ่งนา ครับผม อยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม เห็นเถียงไหมครับผม อ้อมๆเลยพี่น้อง เถียงนาผมครับผม จะมีต้นไม้คุ้มเถียงพอดีครับเย็นสบายครับผม เดี๋ยวพาดูเถียงนาครับ มาดูนาข้าวครับผม นะพี่น้อง กำลังสวยเลยครับ ตามมาครับพี่น้อง ลมเย็นสบายครับพี่น้อง เย็น แจ่มเลยครับ สายๆกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ นี่ก็อยู่ประมาณสองโมงครึ่งนะครับ จะเข้าสามโมงเลยครับผม ทุ่งนา เขียวไปทั่วเลยพี่น้องครับเขียวกระจี้เลย ลมเย็นสบายเลยพี่น้อง นะครับ ตามมาครับ เย็นสบายครับมื้อนี้ นี่เขาเอิ่นว่าอีสานเขียวแท้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้ได้มีเวลาว่างๆมาดูทุ่งนาครับผม มาดูเขาในนาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้หญ้าก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้มาถอนหญ้าอยู่ กกสะเอียนก็หลายครับพี่น้อง ป๊าด นี่เขาเอิ้นว่ากกสโหนครับ กกสโหนที่มันอยู่ในนาเขาพี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวก็สิได้เวลามาตัดหญ้าแล้วครับตัดสโหนนำ ต้องมาโลกขึ้นจังซี่นะพี่น้อง โลกบ่ขึ้นนี่เด้อพี่น้องเฮ้ยหยังหยังกกสโหน หลายแฮงพี่น้อง โลกบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ต้องใส่มีด ใส่ เครื่องตัดหญ้า นะพี่น้อง มาดูมาดูเขาไกลๆครับพี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามบ่ มีหญ้าปนมานำ เดี๋ยวก็สิประมาณ บ่เกินอาทิตย์สิได้มาตัด เขาครับผม สิได้มาเอาหญ้าออกนำ กกสโหน้อยกำลังเกิดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย กกสโหน้อยเลยนี่ อืมนกขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง สโหน้อย มาขึ้นเขาได้ครับพี่น้อง กกสโหนเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิได้มากำจัดแล้วครับ กำจัดกกสโหนแล้ว ก็มีหญ้านำเนาะหญ้าก็หลายแฮงพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้ใส่ ยาฉีดยาเนาะครับ ไม่ใช่ ใส่ยาฉีด วัชพืช ไม่ได้ใส่สารเคมีครับธรรมชาติครับ นี่ก็สิได้เอาเครื่องมาตัดหญ้าก็สิดีขึ้นนะครับ ให้เขาขึ้นสูงประมาณนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ อันนี้เขาอยู่ประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบ ห้าเส้นใดแล้วมั้งเขานะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เขาผม ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับบ่าวติ๊กห้วยแก้วคนเดิมครับผมขอบคุณครับ